ครับพ่อแม่
เลยเดินมามือเปล่าเฉยเมื่อวาน
และเป็นเรื่องหนึ่งในพระเจ้าสิ
ช่องพ่อนำหนูลำเพลิน show official
อัศจรรย์
ทธัตถ์ เพื่อประดับสติปัญญาบารมีของท่านสาธุชนทั้งหลาย
นี่ได้มาเลาะตลาดครับผม
ผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล
เลาะดูตลาดหาเบิ่งกับข้าว
และเป็นพื้นฐานทางคุณธรรมจริยธรรมสำหรับการดำเนินชีวิต
ครับหลังจากล้วงไข่ไปหาโชคกันช่วงกลางวันเสร็จสับเรียบร้อย
สืบต่อไป
ตอนแรกก็จะลืมเรื่องมาเป็นหางเครื่องน้ำกัน
ดำเนินความตามเรื่อง
นะครับมื้อนี้จิบ่เฮ็ดหยังจิเต้นอย่างเดียวครับเต้นอย่างเดียว
ว่า สมเด็จพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรี
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็มานอนเฝ้าหางเครื่องแล้ว
สองพระองค์
เฝ้านางเอกพร้อมนะครับเพราะว่ามาแต่เมื่อวานนี่
หา
เบอร์ 13 13
เสด็จนิราศจากพระนครสีพี ลีลาไปตามมัทรีที่ในแนวลำนำ
ได้ยังนี่คนนี่เฮ้ย ได้แล้วครับ
นายไพศาล พระองค์ทรงทอดพระเนตร
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นหมู่มนุษย์
แวะมาเด้อดิมาล้วงไข่แล้วก็เอาโชคไปด้วยกัน
เดินผ่านขบวนพระเวกัน จึงตัดสินพระทัย
โชคมากก็ได้หลายโชคน้อยก็ได้น้อยตามนั่นเลยครับ
ว่า เขาวงกตปรากฏอยู่แห่งใด
ผักกระเดาเฮ้ย
มาฝั่งนี้เลยครับ
เจ้า
เฮ้ย
ตะกร้าเบอ
อธิบายความให้แจ้งชัด
ร์ 16กำลังจัดของอยู่นะครับ
เลาะตลาดตลาดอยู่ในวัดครับ <coughs> กระทะพ่อโกมีอยู่
ครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยกันเนาะงานประจำปีของวัดตะขบเรานะครับซึ่งนะครับก็หลากหลายนะครับความคิดหลากหลายความคิดเห็นนะครับในเมื่อได้สิ่งของตามนั้นนะครับก็จะได้
กระทะพ่อโกมีอยู่
จัดสรรตามรางวัลต่างๆนะครับซึ่งคณะกรรมการเรานะครับเจ้าหน้าที่เราทุกฝ่ายดูหน้าตาแล้วมีแต่สดใสสดใสสดใสนะครับบางคนก็ยิ้ม
สองตัว60 บาทก็ไปหาเต่ามาย่างมาน่ะ
นะครับบางคนก็ยิ้มเยอะยิ้มน้อยนะครับก็ว่ากันไป
มันหาเตาย่างอย่างกันเลย
ลังได้จริงๆใช่ไหมเย็นไหมนี่ เย็นเอาใส่กระติกไว้
เอาไปปิ้งบ่
มันบ่มีหมองเดี๋ยวเขาคือหาอยู่ว่าเขาจะเอาใส่
เลย
มันยังเนาะ มันนั่นมันอยากได้ปลาอยู่แม่อยู่ในวัดมันบ่มีหม่องย่างซะนี่
ลุก
ครับ ทอดเลยบ่มีเต่าบ่มีหยังผมมากับหมอลำ
เอ้า กระติกไหนเจ้าของ
<coughs>
สทโออยู่ไหนนี่คือ
ครับ
เย็นทุกเม็ดไหม
เนี่ย
คิดอยากอีแม่
โอ้นี่นะถ้าฉันไม่พูดไม่ได้หรอกนี่ ต้องเอาอย่างนี้เลยไม่ได้หรอก รางวัลใหญ่ๆอันนี้กระติกโอ้ตู้เย็นใหญ่เอาไปแล้วจากกระติก น่าจะเป็น คู่กัน นั่นผ่านคนขายบัตรไม่ได้เลยเขียนว่าเหมือนกับชื่อคนในบ้านแท้เหมือนกัน
แม่นเขามีหมองอะไรคือเขาเป็นหนึ่งปลาตำเจียวแซ่บอยู่แล้ว
อัศจรรย์
ว่ามันแห้งบ่มีหมองมันบ่มี โคกสากมันบ่มี
หลังจากล้วงไข่แล้วมาฝั่งนี้เลยนะครับ
โคกสากก็อย่างนั้นบ่ยากดอกโคกสากกันน่ะ
เพราะว่าเบอร์ของ
บ่ยากอีเม็ด
ลูกค้าจับได้
เดี๋ยวย่างไปเลาะไปพวกนี้กันมาเอาสองตัวนั้นเป็นหนึ่งแล้วก็ได้ปะ
จะอยู่ในตะกร้า
หัวเท่ากับ เออดอกนี้ เลาะมาดูกับข้าว นี่อย่างเนี้ย <coughs>
แม่กำจักบาทเชิญ จ้ากำละ 20 3 กำ 50 20 บาท มื้อนั้น
อันนี้เบอร์ 1 โอ้ เบอร์ 1 นี่อาจารย์เอาไปเลย มีอะไรเนี่ย ผงซักฟอก นม
ตลาดย่อมๆ ในวัดนี่ครับ ตลาดมันดีๆ ในบ้าน
เบอร์ 25
ว่าด้วยกัน
เบอร์เดียวได้สองใบ เบอร์ 2 เขาบอกให้อาจารย์ไปบำรุงนั่นแหละ เอาไปบำรุง บำรุง
พวกกระแบ่งขาย
ข้าวหลามเด้อ ข้าวหลาม
เอาบอก
มาเลย มาเลยนะครับ แวะมาทางนี้นะครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมตอนเย็นก็มาดูหมอลำด้วยกันนะครับ มาดูพระเอก มาดูนางเอก พร้อมกับทีมงาน 300 กว่าชีวิตนะครับ 300 กว่าชีวิตนะครับ
อย่างวะ เจอเด้อ
อันนี้สงสัย
นี่ปลาทู
เอาว่าเจ้าหน้าที่ของเราคนไหนพอที่จะไปเป็นหางเครื่องได้ว่าตอนเย็นเนี่ย ขอบคุณครับ เจ้าของตะกร้าเบอร์ 17 เจ้าของตะกร้าเบอร์ 17 นะ อันนี้ชาพยอมออกแล้วนะครับ หนึ่งแก้ว
กล้วยเหลืองงามๆ ครับ
เอาคูปองอันนี้นะครับ เอาคูปองอันนี้ไปรับนะครับ กับเจ้าของชาพยอมนะครับ
ฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพ่อๆ แม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ